มาถึงช่วงบ้านฉันวันนี้นักข่าวพลเมืองจังหวัดยโสธรพาคุณผู้ชมไปที่โรงพยาบาลยโสธรค่ะ ไปดูกระบวนการในการทำให้ครูและผู้ดูแลบุคคลพิเศษ สามารถที่จะทำให้บุคคลเหล่านี้มีพัฒนาการที่ดีขึ้นค่ะ
เลยเด้ แล้วก็สิตามไปเลยเล็กน้อย
เมื่อต้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดยโสธร
ให้หลานค่อยๆเฮ็ด
ร่วมกับโครงการอรุโณทัยเพื่อบุคคลพิเศษ และกลุ่มจิตเวช โรงพยาบาลยโสธร จัดกิจกรรมเสริมสร้างพลังผู้ให้การศึกษาและดูแลบุคคลพิเศษ เพื่อให้คำปรึกษากับผู้สอนและผู้ดูแลบุคคลพิเศษ ในการพัฒนาสภาวะทางอารมณ์
การที่เรามาช่วยให้ครูให้ผู้ดูแลให้ผู้ปกครองเนี่ยเข้าใจว่าอารมณ์ที่เราของเราที่เราใช้ในแต่ละวันเนี่ย มันมีความสำคัญแค่ไหนเนี่ย เราก็ต้องให้เขาเปิดใจรับมันให้ได้ก่อนว่าอารมณ์มันสำคัญยังไงกับเด็กเหล่านี้
กิจกรรมการใช้งานศิลปะ งานหัตถกรรม กิจกรรมการเคลื่อนไหว รวมถึงการแลกเปลี่ยนผ่านประสบการณ์ชีวิตของตนเอง ถูกจัดเรียงลำดับขั้นตอน เพื่อให้ผู้เข้าร่วมได้รับการชี้แนะแนวทางที่จะนำไปสู่การพัฒนาสภาวะอารมณ์ของตนเองได้อย่างเหมาะสม
ตอนแรกคือเป็นวันเปิดใจค่ะเปิดอารมณ์ของเขาโดยผ่านกระบวนการของให้เขาได้ทำงานศิลปะมันดาร่าได้ถ่ายทอดทั้งมันดาร่าที่เป็นรูปแบบและมันดาร่าที่อยู่ในธรรมชาติไปหาเก็บใบไม้ดอกไม้มาทำให้เขาได้รู้ว่าเวลาเขาทำมันมีความแตกต่างของกระบวนการยังไง แล้ววันที่สองคือเราจะพยายามให้เขายอมรับมันให้ได้ว่า เขาเนี่ยมีอารมณ์ยังไง คือให้เขาได้เปิดใจไม่พอก็ต้องให้เขายอมรับด้วยนะว่าเขาก็เป็นคนอย่างเงี้ยเขาก็มีอารมณ์โมโหมีอารมณ์โกรธมีอารมณ์หงุดหงิดมันไม่ได้ผิด แต่เขาจะถ่ายทอดคือเขาจะบอกเด็กเหล่านี้ได้ยังไงซึ่งเราหวังว่าวันที่3เนี่ยเขาจะเข้าใจอารมณ์ตัวเองแล้วจะรับมือกับมันได้
เราอยากจะให้มีชุมชนเหล่านี้มาคุยกันมาสื่อสารกันเป็นระยะเพื่อให้เกิดพลังที่จะ
ให้เขาได้รู้ว่าการทำมันมีความสำคัญ
เกิดสิ่งที่แบบที่เราอยากจะให้มันเป็นได้รู้ตัวตนเองได้ปรับปรุงตัวเองได้มีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนพิเศษได้ดูไปด้วยกันได้วางแผนกันอะไรอย่างเงี้ย
ได้เปิดใจ
ความร่วมมือจากหลายหน่วยงานในครั้งนี้ เป็นจุดเริ่มต้นที่ทุกฝ่ายจะร่วมกันสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ขึ้นร่วมกัน เพื่อให้เป็นพื้นที่ของความเกื้อกูลที่จะร่วมกันพัฒนาอารมณ์ของตนเอง สร้างแรงบันดาลใจให้ทุกคนสามารถพัฒนาเสริมสร้างศักยภาพของตนเอง และดูแลบุคคลพิเศษได้อย่างมีพลังด้วยความรักและเข้าใจ นักข่าวพลเมืองจังหวัดยโสธรรายงาน